ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จากภาบาเทรดดิ้งนะครับ ตอนนี้เราจะมาบอกจุดต่างๆ จุดน้ำมันจุดเติมน้ำมันต่างและข้อควรระวังในการใช้รถดำนา คูโบต้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเติมชุดที่เช็คน้ำมันของ UVT เช็คน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แต่ ให้เติม UVT ของคูโบต้านะครับ หรือน้ำมัน UVT ของรถไถนะครับ อย่าเติมน้ำมันอื่นนะครับ อาจจะทำให้รถเสียหายได้ นี่ก็จะเป็นระยะของก้านนะครับ ความห่างนะครับ ความห่างของก้านนะครับ ตัวนี้สามารถได้ 12 ถึง 24 เซนนะครับ ตามลูกนี้เลยนะครับ 12 ถึง 24 เซนนะครับ ปรับที่ตัวนี้นะครับ แนะนำว่าติดเครื่องก่อนแล้วให้ขยับนะครับพอติดเครื่องแล้วระบบเฟืองจะทำงานหรือจะขยับได้นะครับ อย่าขยับตอนตัวเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟนะครับเหยียบโฟ แล้วแต่อย่าเพราะเมื่อเราเหยียบโฟห้ามขยับห้ามเลี้ยวนะครับ อาจจะทำให้ชุดเฟืองท้ายเสียหายได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกน้ำมันนะครับ ล็อกน้ำมันล็อกหาง จะเป็นตัวล็อกหางนะครับ ถ้าเอาขึ้นนี้หางจะหยุดทำงานนะครับแต่ไม่ยกขึ้นนะครับ แล้วต่อไปดูต่อไปทางด้านท้ายกันนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ชุดเฟืองท้ายนะครับ จะเติมตรงนี้นะครับ ครับเติมน้ำมัน UDT นะครับ ของ UDT ของรถไถนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดแล้วก็ มันหยอดจระบีหล่อลื่นแถวนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ มันหยอดไว้นะอาจทำไม่งั้นอาจจะทำให้ สลักเสียหรือสลักตายได้นะครับ ส่วนที่ด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวปรับระยะของถาดนะครับ ปรับน้อยก้าก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ต้องปรับให้ได้เยอะขึ้นครับก้าก็อาจจะเยอะขึ้น แล้วก็ตัวเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับนี่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นคันโยกครับ ตัวนี้ตัวแรกนี้ไว้ปรับก้านะครับ เมื่อเรายกขึ้น กอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ยกลงกอก็จะเล็กขึ้นแล้วนะครับ แต่ให้ลองดำที่สีแดงดูก่อนนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นลึกตื้นของสกีนะครับ ตัวปรับสกีนะครับ ปรับลึกตื้นของสกีนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับลึกตื้นของสกีนะครับ แล้วไปดูส่วนไปดูด้านท้ายหัวปักกันเลยนะครับ หัวปักนะครับ ควรหมั่นอัดจระบีทุกครั้งนะครับ ก่อนดำนะครับ อัดจระบีทุกครั้งเพื่อการ save ให้สึกหรอของลูกปืนนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับข้อควรระวังครับ อย่าให้ติดก้ากอใหญ่นะครับ กอใหญ่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เข็มจิกมันล้า พอล้าเสร็จมันจะมาจิกที่แผง อาจทำให้เข็มหักหรือหัวเสียหายได้นะครับ อันนี้พยายามอย่าปรับกอใหญ่มากครับ ถ้าใหญ่มากอาจจะทำให้หัวเสียหายได้นะครับ ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะจากภาระเทรดดิ้งครับ